มันคือประสบการณ์ที่แบบเงินซื้อหาไม่ได้พวกเราว่าไหม เนอะในค่ำคืนนี้ที่เรามากันนะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเป็นความตั้งใจของเรานะคะที่จะจัดให้กับสมาชิกของ Premium Club ทุกคนนะในการจัดงานแบบพรีเมียมเราเนรมิตหัวลำโพงในรูปแบบใหม่นะแล้วก็จะเป็นความทรงจำของหัวลำโพงในรูปแบบใหม่ให้กับพวกเราทุกคนแน่นอนค่ะพี่โตพี่กังเองนะคะก็ มีผลงานที่ไม่แพ้ อาร์ ห้า เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอมาฟังว่าเคล็ดลับของเธอคืออะไรนะคะเสียงปรบมือให้กับให้กับคุณหลิวนะคะข้างหน้าเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
คุณรินลำไพจตุนาถขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญทั้งสองท่านนั่งลงก่อนได้เลยนะคะ ผู้ชายต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
ผู้ชายก็แถวนี้แถวนี้ก็คือสามีนะคะ ก็คือแฟนเข้ามาแฟนก็เรียนจบเภสัชมาด้วยกันเป็นเภสัชกรแต่ว่าเขาทำอยู่สายโรงพยาบาล
ค่ะ อืม
เขาก็เป็นพาร์ทไทม์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นสายรักเรียนนะคะ พอโครงการ เอฟ เอ Prime เชียงใหม่เปิดเป็นรุ่นที่สอง
อ่า
อยากเรียนมากๆนะคะโจยด้วยความอยากเรียนมาก
ค่ะ
ก็สมัครเข้าไปนะคะแล้วก็ได้เรียนสมใจ
อือฮึ
ไม่ทันได้หยิบเป้า ซี โอ ที มาแล้วก็ได้ แต่อยากบอกงี้ค่ะว่า เอ่อถ้าเป้าหมายเรามันชัดเจนพอนะคะ เราจะสามารถที่จะทำทุกอย่างอะค่ะออกมาให้มันเกิดขึ้นได้แม้ในเพียงเวลา ยี่สิบ กว่าวัน
ครับ
ในเวลาสุดท้ายแบบนี้เราต้องสำรวจ สำรวจตัวเราและโอกาสที่มันจะเป็นไปได้ให้มากที่สุด อะไรทำได้ต้องทำนะคะ ช้ำให้น้อย ไปต่อให้ไว
อ่า
แล้วก็ไม่ร่ำไรกับความล้มเหลว มันไม่มีเวลาแล้วนะคะสำหรับความล้มเหลว เพราะฉะนั้นก็คือโค้งสุดท้ายนี้ เรารีบวิ่งไปเป็นเพื่อนกับความสำเร็จดีกว่า
ครับ
ค่ะ
สุดยอดค่ะเอาปรบมือให้กับทั้งอืม
ความพยายามนะสองอย่างนี้ดูสำคัญมากจริงๆ
ใช่ค่ะ เป้าหมายชัดวิธีการชัดแล้วจะสำเร็จนะคะ ปรบมือให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ บุคคลตัวอย่างของค่ำคืนนี้นะคะ
จริงๆก็
ร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า เราหนอเรา คำหนึ่งถึงโอ้เจ้าเอ๋ย